ตื่นเช้าขึ้นมาปล่อยลูกเต้าเด้าดากไปเหี่ยว แต่มันสิมีอยู่บักอันนึง นอกจากสิเหี่ยวแล้วมันก็ลักออกไปเที่ยวพร้อม แล้วโลดได้พากันไปเปิดประตูอัญเชิญมันเข้ามาเฮียนซุมื้อ เอ้าไปบัดนี้คันอยากไปเที่ยวหลายออกไปนะเถอะปะเมื่อเฮาพากันมาฮอดทุ่งฮอดท่าแรกที่เฮาสิพากันเฮ็ดนั่นก็คือต้มกาแฟกินจักหน่อยก่อนมีความรู้สึกว่าอยากสิพากันซดโกโก้จักบาทหั้นนะแม่นหยังดีกว่าสิว่ายามเช้าๆแบบนี้ถึงแม้ว่าสิมีแดดออกแต่ก็ยังหนาวคือเก่าแงวซุมข่อยนี่ถึงกับต้องได้พากันมานั่งตากแดดกันเลยทีเดียวส่วนลูกๆข่อยนั่นพากันไปแล่นเล่นลูกเดียวแม่นเพิ่นเมื่อยหรือได้พากันกลับมากินน้ำแต่เอ๊ะเดี๋ยวนะมิมี่ลูก
โยโออิงอือเออโยโยไปเออไปโยโย
สภาพบักโม่เบิ่งทรงแล้วคือจังบ่ทันได้รู้โตว่าเขาขึ้นโคมเจ้าของเออเอาปล่อยให้ลูกเต้าเดาดาข่อยพากันแล่นเล่นอยู่นี่ล่ะเพราะว่าซุมข่อยน่ะยังมีภารกิจต้องพาคุณแม่ไปตลาดตะลีจักหน่อยก่อนเป้าหมายหลักๆนั่นก็บ่แม่นว่าสิพากันไปแต่ตลาดดอกล่ะตั้งใจว่าสิพาคุณแม่ไปเฮ็ดสมุดบัญชีใหม่หั่นน่ะนะเพราะว่าสมุดบัญชีของเราเอาไปอัปเดตใหม่จนว่าเบิดสุนาแล้วแต่ก็พอดีมื้อนี้หั่นมันสบกันกับมื้อตลาดนัดอยู่อำเภอพอดีพวกข่อยก็พากันได้โอกาสพาคุณแม่ไปเลาะตลาดซะเลยและสำหรับเป้าหมายในการพากันมาย่างตลาดมื้อนี้ก็บ่แม่นหยังดอกดีนี่มาหาซื้อเมล็ดพันธุ์ผักสำหรับคุณแม่นะก็ว่าอยากได้ผักอีตูว่าซั่นจัดไปเลยจ้าสี่ห่อส่วนข่อยนี่ก็บ่แพ้คุณแม่คือกันได้มาหลายอย่างเลยมื้อนี้นะย่างจนว่าเมียแล้วก็พากันมาหาเอาแนวกินจักหน่อยก็เด้อบาดได้การเลยได้แหนมคุกเอ้าพอดีละบ่ได้พากันกินแตะโดนแล้วจัดมาเลยจ้าหนึ่งชุดให้แม่ค้าคุกให้พร้อมพู้นแหล้วได้ของครบถ้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปบ้านเฮาเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าย่างเลาะตลาดย่างคักย่างแน่จนว่าสวยหลายคนก็สิสงสัยว่าฮ้อนๆจังซี่คือบ่พาอีแม่ขี่รถใหญ่มาจังบ่ได้พากันตากแดดตอนแรกก็กะว่าจังซั่นล่ะพี่น้องคุณแม่นั่นแล้วว่าย่านรถมันหลายเพิ่งได้นั่งซาเล้งจังซี่ก็ได้กินลมชมวิวไปนำทางได้รับแอร์ธรรมชาติเย็นดีขนาดและหลังจากที่เราพากันขี่รถมาไม่นานก็ถึงบ้านกันพอดีแบ่งมูลแบ่งมังกันก่อนเด้อบาดบ้านจับรถได้กำลังว่าสิพากันออกไปทุ่งนาจังใดจังเหลียวไปเห็นแต่ว่ารถยางหัวว่านี่แหมแล้วเลยบาดรูปทรงข่อยก็เลยได้พากันเอารถเขาอูซะก่อนรุ่นนี้ไม่มีปะจ้าเปลี่ยนยางอย่างเดียวว่าเราของแท้จากว่าพากันขี่จังใดได้มาตั้งว่าสามแผลสร้างเราก็เลยเปลี่ยนยางในให้ซ้ำซะอ่ะไปบาดนี้นะออกไปนะกันของแท้มาฮอดก็มาเห็นอ้ายมาใหม่กำลังเลี้ยงเด็กหญิงมัดมีแล้วเบิ่งน้องเพิ่นดูสิแม่นเพิ่นอยากกินนมหรือใดบุนี่มนหาแต่หัวนมน้ำอ้ายมัดมีเอ้ยน้ำเด็กไซมาใหม่มันบ่มีหัวนมดอกแต่น้ำไอโม่น่ะน่ะสิมีอยู่เต้ายาวๆเต้าเดียวของเราหั่นล่ะป้าว่าก็อย่าสิไปหากินเถอะมันบ่แซ่บดอกเป็นตาหยาคือหยังนี่เบิ่งท่าบักโม่มันนอนตีเอาขี้โพหะขี้ดินแล้วลดละสภาพไปอีหลาไปหาหดผักน้ำปลาป้าเถอะป้าผักซุ่มสู่ชีวิตจากหน้าฝนเบิ่งทรงแล้วก็น่าจะได้กินอยู่เป็นบางอย่างและสำหรับซุ่มใดที่มันพากันตายหั่นก็บ่เป็นหยังเพราะว่าตอนนี้นั้นเราได้ทำการเพาะผักใหม่แล้วมื้ออื่นนี่ล่ะเดี๋ยวซุ่มข่อยสิพากันจัดการเคลียร์หนานผักปรุงขี้ดินไว้แน่จักหน่อยเพื่อสิได้พากันเอาผักที่เพาะไว้เอามาลงหนานและหลายคนก็สิสงสัยว่าดาวพระศุกร์นางเสียไปไสอยู่นี่จ้ากำลังลอกขี้ตาหอมบัวเลยอยู่พูนแล้วเนาะโครงการเวียกของเพิ่นเทิงเฮ็ดเวียกเทิงฟังเพลงหาลังเทื่อหันมาอีกทีก็เห็นแต่นั่งหยอกแมวสรุปเวียกในการลอกขี้ตาหอมนั่นก็บ่แล้วขอบว่าค้านั่งหยอกแต่แมวโพดสบายใจเฉิบเฉิบละเพิ่นบ่ได้ดีบ่ได้ดีสิมากินแฮงกันบ่ได้ฉะนั้นแล้วข่อยก็เลยแต่งให้นางเอาบัวตักน้ำไปเย่างหดผักซอยข่อย แต่ปานนั้นนางก็ยังเอาแมวไปหดผักนำนางอยู่ เออ เอา แล้วแต่สิเฮ็ดโลดซั่นน่ะ หือ